สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการทอดแคบหมูติดมันให้ฟูกรอบนะครับ ซึ่งสูตรนี้ไม่นำไปตากแดดนะครับ ทำตามง่ายใครๆก็สามารถทอดฟูกรอบได้นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เป็นหนังหมูติดมันที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะมาหั่นเป็นชิ้นตามที่ต้องการเลยนะครับ อันนี้ผมหั่นอยู่ที่ประมาณ1 คูณ 2 เซนนะครับผม ใครจะหั่นยาวกว่านี้ก็ได้นะครับผม ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้เป็นหนังหมูที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอามาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะ คั่วเกลือก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แคบหมูของเราติดกระทะนะครับผม ไม่ต้องล้างออกนะครับ คั่วให้ทั่วเลยนะครับผม เมื่อคั่วเสร็จแล้วก็นำหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงในกระทะเลยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำครับ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการต้ม หนังหมูและมันหมูให้เขาสุกก่อนนะครับ เพื่อลดการกระเด็นของน้ำมันหรือว่าการระเบิดของ หนังหมูนะครับผม ช่วงแรกนี้เราใช้ไฟแรงได้เลยนะครับผม เราจะต้มไปอยู่ที่ประมาณสัก10 นาทีครับ แต่ถ้าเราใส่น้ำน้อยก็ต้องหมั่นคนนิดนึงนะครับผม อันนี้ผมใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติของแคบหมูเรานะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ น้ำส้มสายชูเขาก็จะช่วยทำให้หนังหมูฟูกรอบด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่เกลือนะครับ เกลือที่เราคั่วไปก็เยอะแล้วครับ อันนี้เราจะต้มไปประมาณสัก10 นาทีนะครับ หรือว่าจนกว่าหนังหมูจะใสให้ทั่วถึงครับผม ไม่ต้องคนบ่อยมากนะครับ ประมาณสัก2 นาที คนครั้งก็ได้นะครับผม ปล่อยต้มไปก่อนนะครับผม อันนี้ต้มได้แล้วนะครับ10 นาทีก็จะประมาณนี้ ใครต้มไม่ถึงก็ได้นะครับ ดูจากหนังหมูก็ได้นะครับ ถ้าของเขาใสแล้วก็ถือว่าได้แล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราสังเกตหนังหมูนะครับผม ของผมได้ประมาณนี้แล้ว ผมจะไม่เจียวให้น้ำแห้งนะครับ สูตรนี้ผมจะ ตักน้ำออกนะครับ เพราะว่าหนังหมูเขาสุกได้ทั่วถึงแล้วนะครับผม กว่าจะได้สูตรที่ลงตัวนี่ก็ใช้เวลาทอดกันนานเลยนะครับ สูตรนี้ ไม่ต้องตักน้ำจนแห้งก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ ถึงขั้นตอนนี้ให้เราผ่อนไฟลงนะครับผม เราจะเจียวหนังหมูไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ ให้หมั่นคนเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่คนช่วงนี้หนังหมูเขาจะระเบิดนะครับ ช่วงนี้ต้องคนบ่อยด้วยนะครับผม ใช้ไฟอ่อนเลยนะครับ ไม่ต้องแรงนะครับ ช่วงที่เราคนไปเรื่อยๆนี่เราจะสังเกตว่าน้ำเขาจะแห้งแล้วนะครับ แล้วหมูก็จะเริ่มคายน้ำมันออกมาแทนนะครับผม ถ้าเราไม่ต้มถึงขั้นตอนนี้ก็หนังหมูจะเริ่มติดกระทะแล้วนะครับ อันนี้ข้อดีของการต้มก่อนนะครับ อันนี้น้ำมันก็จะเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับ ก็หมั่นคนนิดนึงนะครับ ช่วงนี้อาจจะคนง่ายแล้วครับ อันนี้ผ่านไปประมาณสัก10 นาทีนะครับ หนังหมูเขาก็จะเริ่ม มีสีขาวแล้วนะครับ จากสีใสก็จะเริ่มเป็นสีขาวแล้ว น้ำมันก็จะเริ่มเยอะแล้วนะครับ ช่วงนี้ ช่วงที่น้ำมันเริ่มเยอะแล้วก็ เราก็อาจจะไม่คนบ่อยมากนะครับ อาจจะคนสัก 2-3 นาทีครั้งหนึ่งนะครับผม เราจะได้ยินเสียงหนังหมูเขาเริ่มแตกแล้วนะครับ ดังปอแปะปอแปะแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้นะครับ หนังหมูเขายังขาวอยู่นะครับ ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ ก็เราทอดต่อไปอีกนิดนึงนะครับ มาถึงช่วงนี้ก็ เริ่มใกล้จะได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ต้อง หมั่นคนนิดนึงนะครับ หนังหมูเขาก็จะเริ่มแตกเป็นเม็ดเล็ก ๆ แล้วนะครับ ช่วงนี้ต้องหมั่นคนนิดนึง ถือว่า เกือบจะได้แล้วนะครับ ยังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ อันนี้ถือว่าได้ที่แล้วนะครับผมก็จะหนังหมูของเราก็จะประมาณนี้นะครับ นี้รอบแรกนะครับ เราจะทำการ พักทิ้งไว้ก่อนนะครับผม ก็ดูก็จะประมาณนี้นะครับ ให้พอก่อนนะครับ ถ้าทอดต่อไปก็อาจจะไม่พองมากไปมากกว่านี้นะครับ ให้สังเกตนะ ถ้าบางตัวก็ยังไม่สุกแล้วก็ทอดไปอีกสัก1 นาทีก่อนก็ได้นะครับผม แล้วค่อยปิดเตานะครับ ใครจะพักทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะครับ แต่ของผมก็จะทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง หรือว่าใครรีบก็สามารถใช้พัดลมเป่าเลยก็ได้นะครับ ให้เย็นก็สามารถทอดได้เลยนะครับผม อันนี้หลังจากทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เขาก็จะแข็งนิดนึงนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ในน้ำมันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมจะ แบ่งทอดสัก2 รอบนะครับ ผมจะเก็บน้ำมันไว้ใช้ด้วยนะครับผม มาถึงขั้นตอนนี้เราก็จะสังเกตเลยนะครับ กระทะของเราก็จะไม่มีการติดนะครับ เมื่อตักขึ้นหมดแล้วเราก็เปิดไฟได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนก็เทหมูลงไปได้เลยนะครับผม แล้วก็หมั่นคนนิดนึงนะครับช่วงนี้ ใครจะใช้ไฟแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ ฟูกรอบเหมือนกัน ที่ผมใช้ไฟกลางๆก็เพราะว่าหมูบางชิ้นจะสุกช้ากว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวจะฟูกรอบไม่ทันเพื่อน สูตรนี้ก็สามารถทำขายได้ด้วยนะครับผม เก็บไว้ทานได้นานด้วยนะครับ ลองทำตามกันดูได้นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ยังไม่เหลืองพอหรือว่าบางตัวก็ยังไม่พองนะครับ ยังไม่พองเต็มที่ ในการทอดแคบหมูนี่ผมก็ยังมีสูตรหนึ่งนะครับ ในการทอดแบบเร่งด่วนนะครับ ไม่ต้องพักทิ้งไว้แล้วก็ทอดรอบเดียวคือได้เหมือนกันนะครับ ฟูกรอบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับผม อันนี้ถือว่าได้แล้วนะครับ ไม่ต้องทอดเหลืองมากนะครับผม เพราะว่าแคบหมูของเรานะครับ เขาก็ยังจะมีความร้อนอยู่ในตัวอยู่นะครับ พอทิ้งเอาไว้ข้างนอกเขาก็จะสุกไปอีกนิดนึงอยู่นะครับผม หลังจากทอดเสร็จแคบหมูของเราก็จะมีหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ ผมเชื่อว่าใครๆก็สามารถทอดได้นะครับ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้นะครับ เหลืองสวยน่าทานด้วยนะครับผม ผมลองชิมดูก่อนนะครับ